อบเงินครับ และลำดับที่2นะครับทางคณะเจ้าภาพขอ มอบเงินให้กับ โรงเรียนพรหมรังสี ขอได้เชิญคณะครู ผู้แทนนะครับผู้แทนโรงเรียนพรหมรังสีรับมอบเงินครับ ลำดับที่3นะครับทางเจ้าภาพ มีความประสงค์ มอบเงินให้กับโรงเรียนโคกตูมวิทยานะครับขอเรียนผู้แทนโรงเรียนโคกตูมวิทยารับมอบเงินครับ ลำดับที่4นะครับ ทางเจ้าภาพมีความประสงค์ มอบเงินให้กับโรงเรียนเทศบาล1ซอย6ขอได้เชิญผู้แทนโรงเรียน เทศบาล1รับมอบเงินครับ และโรงเรียนบ้านโคกตูมด้วยครับ ขอได้เชิญผู้แทนนะครับ โรงเรียนบ้านโคกตูม
ค่ะและในนามของวัดคีรีวงศ์นะคะแล้วก็โรงเรียนพรหมรังสีโรงเรียนโคกตูมวิทยาโรงเรียนเทศบาล1ซอย6และโรงเรียนบ้านโคกตูมค่ะต้องขอกราบขอบพระคุณทางคณะเจ้าภาพไว้ณโอกาสนี้นะคะและลำดับต่อไปนะคะจะขออนุญาตเรียนเชิญท่านผู้มีเกียรติได้ให้เกียรติขึ้นทอดผ้าบังสุกุลในการขึ้นทอดผ้าบังสุกุลในวันนี้นะคะจะขออนุญาตเรียนเชิญท่านผู้มีเกียรติได้ให้เกียรติขึ้นทอดผ้าครั้งละ4ท่าน และในการขึ้นทอดผ้านะคะขออนุญาตเรียนเชิญท่านเชิญขึ้นด้านหน้าและลงด้านหน้าเช่นกันนะคะเพื่อที่ทางคณะเจ้าภาพจะได้ทำการขอบคุณท่านค่ะและเวลาที่ท่านผู้มีเกียรตินะคะได้ให้เกียรติขึ้นทอดผ้าบังสุกุลและผ้าไตรบังสุกุล หลังจากที่ท่านทอดผ้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วขออนุญาตให้ท่านได้วางช่อดอกไม้ได้เลยนะคะ4ท่านแรกค่ะ ขออนุญาตเรียนเชิญคุณวราพรปทุมทินคุณโกวิทตุลพันธ์ผู้จัดการบริษัทแซนแอนซอยอุตสาหกรรมจำกัดคุณครูสายทองภัทรโสภาชัยข้าราชการบำนาญจังหวัดชัยภูมิและผู้ใหญ่สุพจน์บุญนิยมผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่6ตำบลโคกตูมให้เกียรติขึ้นทอดผ้าบังสุกุลขอเรียนเชิญค่ะ ขอกราบนิมนต์พระวัดคีรีวงศ์พิจารณาผ้าบังสุกุล2รูปค่ะ
นี่นะไปเลย
วัดเทพนะ เสร็จแล้วรีบไปเลยนะ เดี๋ยวไม่ทัน
ประธานคนเดียวกันเหรอ ไปแล้ว
เดี๋ยวทางนี้เขาก็เสร็จ
ครับสี่ท่านต่อไปนะครับขอได้เชิญผู้ใหญ่วันลบวัดโต ผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่8ตำบลโคกตูม และท่านผู้อำนวยการปวีณาสมพลอยผู้อำนวยการโรงเรียนเทศบาล1ซอย6ท่านผู้อำนวยการนิวัฒน์สอนทรัพย์ และท่านผู้อำนวยการดร.วิรัตสอนทรัพย์ และท่านอาจารย์ดร.พุทธชาติยมกิจนะครับมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่คณบดีวิทยาลัยแม่ฮ่องสอน ให้เกียรติทอดผ้าบังสุกุลขอได้เชิญครับ ขอกราบนิมนต์พระวัดคีรีวงศ์พิจารณาผ้าบางสุกุล4 รูปครับ2 รูปครับขออภัยครับ
ค่ะและ4ท่านต่อไปนะคะขอเรียนเชิญผู้ใหญ่ดอกรักศรีประสุขผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ 12 ตำบลโคกตูม ท่านอาจารย์ดร.กัญญาพัฒน์ศรีทองคณบดีพยาบาลศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์สุมาณิกาจันประเจิดอดีตผู้ช่วยอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏราชมงคลธัญบุรีและท่านสท.พัชรีแสงทองสมาชิกสภาเทศบาลตำบลโคกตูมให้เกียรติขึ้นทอดผ้าบังสุกุลขอได้เชิญค่ะ ขอกราบนิมนต์พระวัดคีรีวงศ์พิจารณาผ้าบังสุกุล2 รูปค่ะ
ครับสี่ท่านต่อไปนะครับ ขอให้เชิญท่านสทสุเทพอินเลิศ ท่านสทประธานจิตจำปามูล ท่านสทธัญญาขันเชื้อ ท่านสทจำเนียงวัดโพ สมาชิกสภาเทศบาลตำบลโคกตูมให้เกียรติเข้าหน้าบังสุกุลขอให้เชิญครับ ขอกราบนิมนต์พระวัด คีรีวงศ์พิจารณาผ้าบังสุกุลสองรูปครับ
นี่บัตรประชาชนไปไหนแล้ว
ครับวางครั้งละสองคนครับ
ดีนะต้องจะเข้ากล้องเข้ากล้อง
แต่ไม่ตรงเวลา
เดี๋ยวไม่ได้เข้ากล้อง
ใช้แฟลชนะ
หัวแฟลช
ครับ
อนิจจาวตสังขาราอุปาทวยธัมมิโน อุปัชชิตวานิรุชันติเตสังวูปสโมสุโข
เกี่ยว ไม้กับผม
3 วันกับผมมาแล้ว
เช้าวันเนไปบวชข้าว ที่นู่นนะเหรอ ครับผม โอ้งานแต่งเลย3 วันเลยครับ
ค่ะและสี่ท่านต่อไปนะคะ ขอเรียนเชิญท่านสทโดนสวงห้องกระจก รองประธานสภาเทศบาลตำบลโคกตูมท่านผู้อำนวยการประสิทธิ์ราศีท่านร้อยตำรวจเอกเทวฤทธิ์ก้อนเงิน รองสารวัตรป้องกันและปราบปรามสถานีตำรวจภูธรโคกตูมและพันขออภัยค่ะ และพันตำรวจโทนราเทพผ่องชัยภูมิ รองผู้กำกับการสืบสวนสถานีตำรวจภูธรจตุรัสจังหวัดชัยภูมิ ให้เกียรติขึ้นทอดผ้าบังสุกุลขอเรียนเชิญค่ะ
แดดส่อง ผมเรียกว่าแดดส่อง สะท้อน
ไม่ได้หรอก
ขอกราบนิมนต์พระวัดคีรีวงศ์พิจารณาผ้าบังสุกุลสองรูปค่ะ
ทำหน้าที่ตรงนี้
ครับ
เดี๋ยวเขาไปเอาของ
ครับ
วัดดีครับ วางครั้งละสองคนนะครับ วางไอ้ชุดแรกวางก่อนเลยครับครั้งละสองคน
อนิจจาวตสังขาราอุปาทวยธัมมิโน อุปาจิตวานิรุชันติเตสังวูปสโมสุโข
ง่ายหลังพี่ ช่วงเต็มช่วงเต็ม ช่วงเต็มพอดี
ลงด้านล่างรับของกันด้วย
ครับต่อไปเป็นรองประธาน ในพิธีในการฌาปนกิจศพวันนี้นะครับ
ลองแล้วลอง
ทอดผ้าไตรบางสุกุลนะครับ4ท่านนะครับ ขออนุญาตเรียกข้างละ2ท่านนะครับ
ทำเวลา
ครับสองท่านแรกนะครับขอได้เชิญ ท่านรองอัจฉรวรรณอิ่มวรชร รองนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลโคกตูม อำเภอเมืองจังหวัดลพบุรี และท่านสจ.พิษณุใจดีสมาชิกองค์การบริหารส่วนจังหวัดลพบุรีให้เกียรติทอดผ้าไตรบางสุกุลและเป็นรองประธานในพิธีในวันนี้นะครับขอเชิญครับ
ค่ะขอกราบนิมนต์ท่านพระธิการจักรีปัญญาทโรเจ้าวาดวัดห้วยจันทร์ พระธิการสมบูรณ์ธรรมวโรเจ้าวาดวัดคีรีวงศ์พิจารณาผ้าไตรบังสุกุลขอกราบนิมนต์ค่ะ
ครับ
อนิจจา วะตะ สังขารา อุปาทะวยะธัมมิโน อุปปาจิตวา นิรุชฌันติ เตสัง วูปะสะโม สุโข
ค่ะและขออนุญาตเรียนเชิญท่านรองประธานในพิธีท่านที่3และท่านที่4นะคะขออนุญาตเรียนเชิญท่านอาจารย์ดร.ถนัดบุญชัยอดีตรองอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่และท่านพันจ่าเอกณัฐกรทองขออภัยค่ะณ รัฐกรทองคงนะคะผู้อำนวยการโรงเรียนพรหมรังสีตำบลดีลังอำเภอพัฒนานิคมจังหวัดลพบุรีให้เกียรติขึ้นทอดผ้าไตรบังสุกุลและเป็นรองประธานในพิธีท่านที่3และท่านที่4ค่ะขออนุญาตเรียนเชิญค่ะ ขอกราบนิมนต์ท่านพระครูธรรมาภิรัตน์เจ้าวาดวัดถ้ำพระธาตุขอกราบนิมนต์ท่านพระครูสังฆรักษ์นฤทธันนะอรุโนวัดป่าภัทรปิยารามพิจารณาผ้าไตรบังสุกุลขอกราบนิมนต์ค่ะ ค่ะและในนามของคณะเจ้าภาพนะคะต้องขอกราบขอบพระคุณท่านรองประธานในพิธีทั้ง4ท่านและท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านที่ได้เกียรติขึ้นทอดผ้าบังสุกุลในวันนี้ไว้ณโอกาสนี้นะคะ และก่อนที่ท่านประธานในพิธีท่านนายกอุดมอิ่มวรชรจะได้ให้เกียรติขึ้นทอดผ้าไตรบังสุกุลและประกอบพิธีฌาปนกิจศพคุณแม่อำนวยประทุมถิ่นดิฉันสุวรีมาอินสมาชิกสภาเทศบาลตำบลโคกตูมเจ้าของร้านสุวรีดอกไม้สดและหีบศพขออนุญาตอ่านประวัติของคุณแม่อำนวยประทุมถิ่น คุณแม่อำนวยประทุมถิ่นเกิดเมื่อปีพุทธศักราช 2489 ณ ที่ตำบลสีคองอำเภอเมืองลพบุรีจังหวัดลพบุรี เป็นบุตรของคุณพ่อชอบคุณแม่สง่าปานสิริซึ่งมีพี่น้องร่วมบิดามารดารวม5คนดังนี้ 1. นางโน้มเกิดโต 2. นางจำเนียนวงละครเสียชีวิตแล้ว 3. คุณแม่อำนวยประทุมถิ่นผู้วายชน 4. นางจำนงปานสิริเสียชีวิตแล้ว และ 5. นางอเนกปานสิริ การศึกษา คุณแม่ได้เข้ารับการศึกษาจนจบชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 หลังจากจบการศึกษาได้ออกมาช่วยบิดามารดาประกอบสัมมาอาชีพ การสมรสได้สมรสกับคุณพ่อวิชัยประทุมถิ่น มีบุตรธิดารวม 3 คนดังนี้ 1. นางปวีณาคำล่าภา ข้าราชการครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนพรหมรังสี อำเภอพัฒนานิคม จังหวัดลพบุรี 2. นายวีระนนท์ประทุมถิ่น ประกอบอาชีพธุรกิจส่วนตัว และ 3. อาจารย์ดร.สุปกรณ์ประทุมถิ่น ผู้อำนวยการสถาบันวิจัยเพื่อการพัฒนาท้องถิ่น มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ วิทยาเขตแม่ฮ่องสอน คุณแม่อำนวยประทุมถิ่น ได้ประกอบอาชีพการเกษตรทำไร่ และค้าขายร้านอำนวยชัยโคกตูม อยู่ที่หมู่ 2 ตำบลโคกตูม อำเภอเมืองลพบุรี จังหวัดลพบุรี คุณแม่จะประกอบอาชีพด้วยความขยันหมั่นเพียร มีความมานะอดทน ตั้งตนอยู่ในศีลธรรม ประกอบคุณงามความดี ใช้ชีวิตความเป็นอยู่อย่างเรียบง่ายเสมอมา และคุณแม่ยังเป็นผู้ที่มีอัธยาศัยดี อบอ้อมอารี เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ จึงเป็นที่รักใคร่ของสามี ลูกหลาน ญาติสนิท มิตรสหาย และบุคคลรอบข้าง และเมื่อคุณแม่อำนวยประทุมถิ่น มีอายุเริ่มมากขึ้น ร่างกายซึ่งเป็นสังขารก็ย่อมเสื่อมไปตามวัย ในปีพุทธศักราช 2566 คุณแม่ต้องเข้ารับการรักษาตัวที่โรงพยาบาลอนันทมหิดลจังหวัดลพบุรี ด้วยอาการของโรคเบาหวาน ความดัน และโรคหัวใจ หลังจากนั้น คุณแม่จึงต้องเข้ารับการรักษาตัวที่โรงพยาบาลเรื่อยมา ไปพบแพทย์ตามกำหนด และได้รับการดูแลจากแพทย์ พยาบาล สามี ลูกหลานเป็นอย่างดีมาโดยลำดับ จนเมื่อวันที่ 18 มกราคม ปีพุทธศักราช 2569 คุณแม่อำนวยประทุมถิ่น มีอาการแน่นหน้าอกและหายใจไม่สะดวก สามีและลูกหลานรีบนำตัวคุณแม่เข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลอนันทมหิดลจังหวัดลพบุรี ซึ่งแพทย์ได้ทำการรักษา และให้คุณแม่อำนวยประทุมถิ่น นอนพักรักษาตัวที่โรงพยาบาล แต่อาการก็ไม่ดีขึ้น มีแต่ทรงและทรุดลง จนเมื่อวันที่ 29 มกราคม ปีพุทธศักราช 2569 เวลา 24:22 น.คุณแม่อำนวยประทุมถิ่น ได้เสียชีวิตลง ด้วยอาการอันสงบ รวมสิริอายุ 80 ปี ด้วยอำนาจแห่งคุณพระศรีรัตนตรัย อำนาจแห่งกุศลบุญราศี อำนาจแห่งกุศลคุณงามความดี ที่คุณแม่อำนวยประทุมถิ่น ได้สร้างสมไว้ เมื่อยามท่านมีชีวิตอยู่ ประกอบกับ ที่ทางคณะเจ้าภาพ ได้ตั้งจิตบำเพ็ญกุศลมา ตั้งแต่วันที่เสียชีวิต จนถึงวันนี้ ขอจงเป็นพลวะปัจจัย หนุนส่งให้ดวงวิญญาณของคุณแม่อำนวยประทุมถิ่น ไปสู่สุคติ เบื้องหน้าโน้นเถิด ขอเรียนเชิญท่านประธานในพิธี และท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่าน กรุณายืนขึ้นเพื่อเป็นการไว้อาลัยขอเรียนเชิญค่ะ เชิญนั่งค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ครับแต่ต่อไปขอได้เชิญ ท่านประธานในพิธีนะครับ ขอได้เชิญท่านนายกอุดมอิ่มอรชร นายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลโคกตูม อำเภอเมืองจังหวัดลพบุรี ให้เกียรติทอดผ้าไตรบางสุกุลและประกอบพิธีฌาปนกิจศพคุณแม่อำนวยปทุมถิ่น ประธานฝ่ายฆราวาส ขอได้เชิญท่านด้วยความเคารพครับ ขอกราบนิมนต์พระเดชพระคุณท่านพระครูสุเมธาวราภรณ์ เจ้าคณะอำเภอเมืองสระบุรีเลขานุการเจ้าคณะจังหวัดสระบุรีธรรมยุทธเจ้าวาดวัดพีระภูมิราม ขึ้นพิจารณาผ้าไตรบางสุกุลและประกอบพิธีฌาปนกิจศพคุณแม่อำนวยประทุมถิ่นประธานฝ่ายสงฆ์ขอกราบนิมนต์ด้วยความเคารพอย่างสูงครับ
เขาไปได้ทั่ว คุมหลายสาขาหลายเขตได้ เราคุมเขตไม่ได้
ครับเมื่อท่านประธานในพิธีประกอบพิธีฌาปนกิจศพจบเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ขอกราบนิมนต์พระภิกษุสงฆ์สามเณรขึ้นวางดอกไม้จันทน์ก่อนนะครับ กราบนิมนต์ครับ
วางแล้วละ ยืนให้ อยู่ตั้งแต่ถอยหลัง